สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวกล้องติดรถยนต์ระบบจอภาพทัชสกรีนนะครับ กล้องรุ่นนี้มีความแตกต่างกว่ากล้องติดรถยนต์ทั่วไปตรงที่มีระบบของกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยกล้องหน้ากล้องหลังและกล้องภายในห้องโดยสารนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ สิ่งแรกก็คือตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องแล้วก็จะเป็นตัวในส่วนของขายึดติดกับตัวกล้องและกระจกหน้ารถนะครับ ตัวก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะครับ ตัวนี้สำหรับเสียบเพื่อชาร์จ แล้วก็เป็นตัวเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเมื่อไฟเข้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังพร้อมสายยาว 6 เมตรนะครับ เป็นกล้องกันน้ำ 100% สามารถติดภายนอกตัวรถได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะฮะที่ให้มาเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องด้านหน้านะครับ จะประกอบไปด้วยเลนส์นะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เป็นเลนส์วายกว้าง 170 องศานะครับ ตัวนี้เป็นร่องสำหรับล็อกใส่ล็อกในส่วนของขายึดติดซึ่งไว้ติดกับกระจกนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านจอภาพนะครับ เป็นจอภาพกว้าง 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ต่างๆนะครับ ประกอบไปด้วยสวิตช์โหมดในการค้นหาไฟล์ภาพ แล้วก็ในเรื่องของการตั้งค่าต่างๆ แล้วก็สวิตช์ on off ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มโอเคเพื่อใช้ในการหยุดการบันทึกและบันทึกต่อ และใช้ในการตั้งค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องภายในรถยนต์นะครับ หมายถึงว่าเป็นกล้องทางด้านที่ส่องมาทางด้านห้องโดยสาร ก็จะเป็นช่องที่ผู้ขับขี่นะฮะกำลังขับขี่ก็จะมีภาพนี้ด้วยนะฮะ ดังนั้นกล้องตัวนี้จึงประกอบไปด้วยกล้องทั้งหมด 3 กล้องก็คือกล้องหน้านะฮะ แล้วก็กล้องหลัง แล้วก็กล้องภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนของตัวกล้องก็จะประกอบไปด้วยช่องเสียบของกล้องหลังนะครับ แล้วก็สายสำหรับเสียบสายชาร์จ และช่องนี้ก็สำหรับใส่ memory นะครับ เราจะทดสอบการใช้งานนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งกล้องหลังเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เราจะใช้ไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เปรียบเสมือนเมื่อเราเปิดกุญแจรถนะครับ กล้องก็จะเปิดอัตโนมัติเมื่อไฟเข้านะครับ และกล้องก็จะบันทึกอัตโนมัติทันทีนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะหยุดการบันทึกไว้ชั่วคราวก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปตั้งค่านะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าจอหลักนะครับของกล้องนะครับ ก็คือจะมีถ้าเราเข้ามาที่ตัวนี้ก็จะเป็นการกดให้บันทึกนะครับ ซึ่งปกติเขาจะบันทึกอัตโนมัติอยู่แล้ว อันนี้เราต้องหยุดการบันทึกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเข้าไปในโหมดวิดีโอ เราก็กดตัวนี้มันก็จะเข้าไปที่หน้าจอวิดีโอนะครับ แล้วเราจะย้อนกลับมาเราก็กดมาที่ตัวนี้ มันก็จะกลับมา ถ้าเราจะหมดที่กล้องถ่ายรูปเราก็เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวของปุ่มนี้เป็นชัตเตอร์นะครับ แล้วก็ถ้านั้นเราก็ย้อนกลับมาที่ตัวนี้นะครับ จะมาที่หน้าจอ Standby หลักๆ ตัวนี้นี่คือการดูภาพย้อนหลังนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าก่อนนะครับ กล้องจะมีการตั้งค่าอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวกล้องนะครับ ให้เรากดที่มาฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็จะมาเข้ามาที่เมนูต่างๆนะครับ ในไอคอนต่างๆ ก็มีให้เลือกเป็นเมนู สามารถเลือกภาษาได้นะครับ สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ใช้งานง่ายนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ ฟังก์ชันครบถ้วนนะครับ มีการตั้งระยะเวลาการ ตั้งระยะพักหน้าจอ การตั้งภาษาต่างๆ ทั้งหมด อันนี้จะเป็น ในเมนูใหญ่นี่จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าของที่เกี่ยวกับตัวกล้องนะครับ แต่ถ้าเราจะเข้ามาในตั้งค่าของในเรื่องของ ตัวเมนูต่างๆเนี่ยนะครับ เราย้อนกลับมาอีกนิดนึงนะครับ เช่นเราจะตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอนะครับ เราก็กลับมาที่วิดีโอตัวนี้ แล้วเราก็เข้ามาที่ฟันเฟืองตัวเล็กตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าในเรื่องของ คุณภาพของวิดีโอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอสามารถให้มันบันทึก ถ้าเราปิดมันก็จะบันทึกแค่วิดีโอกล้องหน้ากล้องเดียว แต่ถ้าหากว่าเราตั้งเป็นเขียนว่าเราเปิดตัวนี้มันก็จะบันทึกคู่ทั้ง 3 กล้องนะครับ จะบันทึกไปพร้อมๆกันทั้ง 3 กล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกวนทับนะครับ เมื่อเมมเต็มก็สามารถตั้งให้มันเป็นระยะเวลากี่นาทีก็แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งประมาณ 3 นาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของ HDR นะครับ ซึ่งจะช่วยให้ภาพกลางคืนชัดนะครับ เราก็ควรจะเปิดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการตั้งเสียงต่างๆ ไมโครโฟนจะเปิดหรือปิดก็แล้วแต่เราต้องการนะครับ ก็จะบันทึกทั้งภาพและเสียงนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้าจอ มันก็จะกลายเป็นหน้าจอ ซึ่งเป็นหน้าจอของ กล้องภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็หน้าจอของกล้องหน้านะครับ เราสามารถเลือกนะครับ เลือกให้มันเป็นหน้าจอกล้องหลัง แล้วก็ห้องกล้องหน้า อันนี้ก็คืออย่างละครึ่ง อันนี้ก็เป็นกล้องหน้าและกล้องภายในห้องโดยสาร หรือเราจะเลือกให้เป็นแค่กล้องหน้ากล้องเดียวก็ได้นะครับ ครับต่อไปจะเป็นการวิธีการดูภาพย้อนหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้ามันเครื่องมันขึ้น record อยู่อย่างนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์นี้ เราจะทำอะไรไม่ได้เราต้องหยุดมันก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าไปที่ตั้งค่าต่างๆได้นะครับเขาก็จะหายไป ให้เรามาที่ไอคอนนี้นะครับ เพื่อ playback นะครับ เราจะพบว่ามันมีโฟลเดอร์อยู่1โฟลเดอร์แต่จริงๆแล้วพอแตะแล้วมันจะประกอบไปด้วย3โฟลเดอร์ขึ้นมา ซึ่งมันประกอบไปด้วยกล้องหน้ากล้องภายในห้องโดยสารและกล้องหลังนะครับพอเราจะดูภาพของกล้องหน้าเราก็แตะไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นภาพของกล้องหน้านะครับ ถ้าเราจะดูเราก็กดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็น playback ได้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราเลิกดูเราก็กดย้อนกลับมาให้เป็นเครื่องหมายนี้ แล้วก็กดกลับมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ จะดูกล้องภายในห้องโดยสารก็ได้นะครับ หรือจะดูกล้องหลังก็ได้นะครับ กลับมาที่หน้าจอหลัก โอเคนะครับ วันนี้สำหรับการรีวิวก็คงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ